สวัสดีครับพายแม่ชิน Channel ครับผมวันนี้เราก็ อยู่กันที่หน้างานทองหล่อเหมือนเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราก็มาอัปเดต หน้างาน ในคลิปให้ท่านผู้ชม ได้รับชมกันนะครับผม อัปเดตหน้างานนะครับ เนี่ยครับผมหลังจากผ่านจุดที่ยากไปนะครับ ผมก็ ขยับกดไล่ไปเรื่อยนะครับสบายแล้วครับทีนี้ วันนี้ก็ จัดไปเบาๆนะครับ6ต้นนะครับ ต้นครับเหลืออีก20ต้นสุดท้ายนะครับผม ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับเนี่ยครับ ที่ยากๆนะครับ กว่าจะบิดได้นะครับผม เนี่ยครับมามุมนี้ ต้องได้ถึงกับตัดเหล็กออกเลยนะครับ <laughs> ชนกล้อง ตรงเอกบอก ชนกล้องนะครับชนกล้องหักนะครับ <laughs> ซ่อมไป เนี่ยครับตัด โครงรั้วไปนะครับ ก็เชื่อมคืนให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับผม หน้างานนะครับเนี่ยผลงานครับ ส่งไป แต่ ต้องเก็บค่าหัวเข็มทุกต้นนะครับเนี่ยครับ ว่ามันเยื้องศูนย์มากไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ โดย ปกติแล้วก็ ไม่เกินเซน2เซนนะครับผม หน้างาน ตรงนี้ฝนตกมาใส่2วันนะครับ เละ ดีที่มีแผ่นนะครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม ผ่าน ที่ยากมาหมดแล้วครับเหลือง่ายเล็กเดียวครับทีนี้ง่ายแล้ว ตรงไปนี่นะครับ อยู่หน้าแมคโครนี่ก็เสร็จแล้วนะครับผมอีก20ต้นนะครับ F5 F4 นะครับ อันนี้ F3 นะครับ F4 3อันนี้ F1 นะครับ เนี่ยครับผม F4 ต้น ก็จัดไปเหลือ F นี้ก็เหลืออีก3ต้นครับ2 3นะครับผมบรรยากาศหน้างานนะครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับผม เพราะว่า บริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้นเป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปมอก.นะครับ ทุกขนาดทุกรูปแบบนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเข็ม กลมเข็ม รูปแบบสี่เหลี่ยมรูปแบบ I นะครับอันนี้โปรเจกต์นี้ใช้รูปแบบ I 35นะครับยาว24เมตร2ท่อนเชื่อมนะครับผม จับคู่กันให้ได้24เมตรนะครับ อันนี้จะเป็น13กับ11นะครับ แล้วแต่นะครับผม แต่หลังๆก็น่าจะเป็น12 ต่อ 12นะครับ ง่ายดีนะครับผม เนี่ยครับผมหน้างาน โอเคครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับผมพายไม่ชิน Channel ครับ เป็นการทำงานอีกอาชีพหนึ่งนะครับการทำงาน เสาเข็มนะครับผม สิ่งปลูกสร้างขาดเสาเข็มไม่ได้นะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้พอสังเขปเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม นึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเรานะครับ โอเคครับผมสวัสดีโชคดีครับ